อายุเราเนี่ยเราเราสัก เจ็ดแปดสิบมันจะได้ริ้วจะได้เห็นได้ยินได้ข่าวอยู่เรื่อย สมัยนั้น เขาเรียกโรคหาลงกิน เพราะมันหาหาสมุฏฐานไม่เจอ ฝ่าจะหาได้ก็ตายกันเป็นตายยกตำบลนะบางที โรคหาลงกินเนี่ย แล้วสมัยนั้นก็มีมีไอ้ พูดสองตัวสองตน ไปกินทางคลองสวนมาตนนึงกินมาทางวังบัว วังวัวมาคนหนึ่งมาพบกันที่ ใต้ต้นไทร
ครับ
ใต้ต้นไทรในเวลาดึก ตีหนึ่งตีสองแล้วมีสองตายายขายเกลือมาจากกรุงเทพ มาถึงวัดต้นสนนะแล้วก็มันมีต้นไทรต้นหนึ่งยื่นกิ่งไปในน้ำคุมน้ำไป เออ
แถวสมุทรปราการนะครับหรือว่า
แถวแถวนี้แถวใกล้ๆเข้าจังหวัดเชียงเทราแล้ว
อ๋อครับบางวัวครับผม
วังวังวัวบาง คลองสวนเนี่ย
ครับ
มาพักที่ใต้วัดที่ถือว่าต้นไทรวัดใต้ต้นโอ้ วัดต้นไทร หน้าวัดต้นสนข้างๆวัดต้นสน แกก็จอดเรือกินข้าวกินปลานอนหลับ เพราะความเหน็ดเหนื่อย ดึกดึกขึ้นมาได้ยินเสียงคนสองคนคุยกันใต้ต้นไทรที่แกนอนพัก ว่าเออไปกินที่ไหนมาว่ากินมาจากคลองสวน นะไอ้คนหนึ่งถามกินไหนกินจากวังวัวเขาว่า แม่มันเหม็นคาวปากเกินเขาว่าเดี๋ยวจะขอเกลือตายายล้างปากซะหน่อยว่างั้น ก็เลย ขอเกลือตายายนั้น แต่ยายได้ยินหมดแล้วล่ะคุยกันนะแต่ไม่รู้ว่าอะไรใครเท่านั้น ว่าขอเกลือบ้วนปากสักหน่อย มันก็ลงไป ก็ว่าเหยียบเรือยังรู้สึกยวบยวบนี่ว่า ลงไปในเรือแล้วก็ขอเกลือตากับยายล้างปากหน่อย ตากับยายก็ตวงให้ถังหนึ่ง ถังเกลือสมัยก่อนมันคล้ายๆถังข้าวแต่ว่าไม่เหมือนกัน
ครับผม
บางอันก็ทำเหมือน ก็ตักเกลือให้ถังนึงใส่ปากทีเดียวหมดเลย
อื
<laughs> คนนั้น
ม
ตัดคนแรก แล้วก็ทำกวบกวาบกวบกวาบพยุบพยุบพยุบ เอาน้ำบ้วน มันก็แล้วเออดีขึ้นหน่อย อีกคนหนึ่งก็เอาอีกถังนึงใส่ปาก บ้วนว่ามัน กินมาม่าก็เลยเหม็นคาวปากเกินเขาบอก ปากเหม็น ก็เลยมามาบ้วนปาก กินเสร็จแล้วก็ ไม่มีตังค์จะให้บอกไม่มีอะไรจะให้ยายหรอกให้คาถาไว้บทเนี่ยป้องกัน ป้องกันพวกผีหาลงกินเมืองเนี่ย ถึงว่าไปไหนมาไหนในยามค่ำคืนก็ท่องไปก็ได้
ครับ
คาถาก็มีว่าพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพระอรหังสันติไม่ใช่อรหันต์นะพระอรหัง
ครับ
อรหังก็ได้อรหันต์ก็ได้แต่ว่าใช่พระอรหังดีกว่ามันเข้ากับหลักภาษาบาลี
ครับ
อรหังสันติ พระพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพระอรหังสันติ เนี่ยเราพูดอย่างเนี้ย ล้วนแต่เป็นยอดของสุดยอดของ เอ่อความดีในโลกนี้ไม่มีอะไรสุดยอดไปฝ่าแล้ว อย่างท้าวเวสสุวรรณโนก็เป็นใหญ่ก็ใหญ่ที่สุดในเมือง ในอบายภูมิในเมืองนรกอ่ะ เรียกว่ายมพบาล
ครับ
ใหญ่ที่สุด พูดถึงยมพบาลแล้วเนี่ยผี สางคางแดงอะไรที่ไหนแล้วแต่ผีโป่งผีป่าแต่หาแต่โหงไม่กล้าเข้ามาทำร้ายเราหรอก
อืม
พูดพูดถึงคาถาบทเนี้ย
ครับ
จะอยู่ที่ไหนก็ได้ มาให้จำไว้แล้วพากัน ภาวนาไปทุกๆคนก่อนนอนสักสามจบสามจบ
ครับ
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าคาถาบทนี้สักสามจบ
ครับ
แล้วก็ นอน ผีหาซาตานต่างๆก็ไม่กล้าเข้ามาคุมเข้ามาทำร้ายเรา
อืม
ความเป็นอยู่จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างไข้โควิดโควิดเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกเอาคาถาบทนี้แหละแต่ว่าเราก็อย่าประมาท
ครับ ครับผม
ก็ให้เราใส่แมสเราก็ใส่ไป แต่ทางที่ดีเรามีของคุ้มกันแล้ว นี่ตัวนี้ก็คุ้มกันไวรัสได้เนี่ยตัวเนี้ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มีโยมมาถวายเนี่ย ทำมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ตัวนี้ คุ้มกันได้สิบสิบตารางสิบตารางกิโลเมตร
แต่มันก็เป็นแค่ห้อง ห้องหนึ่งเล็กๆครับผม
ของเล็กๆ
ไม่
ตัวใหญ่ก็คุมได้เยอะ
ครับ
ทีนี้ตัวใหญ่มันเอาไปหาไม่ได้เพราะว่า เอ่อวังเอาไปหมด
ครับผม
วังเอาไปไปสมุด แล้วสีดีๆวังก็ไปหมด เหลือแต่ตัวนี้ตัวสุดท้ายเลยก็ไปเจอเกือบจะไม่ได้
อื้อฮือ แสดงว่าโดนเหมาไปหมดแล้ว
คนเอาไปหมด
ครับ
มาล็อตแรกไม่มีเหลือเลย คนเอาไปหมด ตัวนี้มันเป็นเครื่องขจัดไวรัส
ครับ
ไวรัสที่มันเกิดโรคทุกวันนี้ คนเข้ามาในเขตนี้ก็ ไวรัสเข้ามาเขตนี้มันก็ตายหมดเพราะว่ามันถูกกระแสของ
ครับ
ไอ้เครื่อง ไฟฟ้าตัวนี้
อืม
กระแสของมันเป็นไอ้นั่น เป็นไอ้ อ่า ไอ้อะไร ไนโตรเจน
ครับ
ผิดไนโตรเจนเพราะไอ้โรคไอ้พวกอ่า ไวรัสนี่มันกลัวไอ้ไนโตรเจนพวกนี้
ตอนนี้ในเมืองเขาก็กักตุนสินค้ากันใหญ่เลยครับหลวงปู่ครับ
อืมนั่นแหละเขากลัวจะนานเนี่ย
<chuckles>
ยืดเยื้อนานๆถ้าเจอเป็นเดือนน่ะทำไงเดือนต้องกะไว้สองเดือนน่ะ
อืมแย่เลยครับ ครับผม
อืม
ในห้างนี่คนไปกันเต็มเลยครับ
ที่อื่นเศรษฐกิจก็ยังทรุดหวบหาบหวบหาบนะ
อืมใช่ครับ
ของเราเนี่ยก็เริ่มมีผลกระทบนิดๆหน่อยๆ
มีครับ
ผลกระทบหน่อยๆที่เราไปไหนไม่ได้
ครับ
แต่ว่าเขาก็ส่งมาถึงวัด <laughs> ที่เคยส่งก็ส่งอยู่ประจำ
<chuckles> ครับ
อืม เนี่ยที่เนี่ยเศรษฐกิจมันยังพออยู่ได้ยืนหยัดอยู่ได้
ครับ
ถึงเราไม่ไปก็ส่งมาก็ยังพอว่ากัน
ครับ
พออยู่ได้
ก็ต้องเอ่อช่วงนี้ครับก็แจ้งบอกบุญเรื่องเอ่อกำแพงแก้วกันนะครับหลวงปู่ครับ
เออนั่นแหละดี
ใช่ครับ
เพราะว่ามันใช้เงินเป็นสิบล้านกันนะ
ครับ
ที่มันเป็นสิบล้านเพราะอะไร เราก็เห็นรูปร่างมันก็ประมาณนั้นนะแต่มันก็ละเอียดนะ
ครับผม
ละเอียดแล้วก็ ไอ้สีสันมันเนี่ยต้องเพิ่มอีกเยอะ
ครับ
ไอ้ของมาทำสีก็ต้องแพงอีก
ฮะ
พวกนี้
อย่างว่าอาจารย์ก่อเกียรติเขาก็ออกแบบอย่างดีครับหลวงปู่
อืม ถ้าธรรมดาก็ทำธรรมดาธรรมดาก็ทำลูกกงลูกกงลูกกงอันนั้นก็พอแล้ว
ครับ
ติดติดแต่บัวบนบัวล่างหน่อยก็ใช้ได้ อันนี้ติดทั้งลูกกงทั้งดอกดวงสารพัด บัวยังทำลูกทำเป็นดอกอีก มันก็เลย แพง เอาไว้สามปีเสร็จ ลองดู วันต้องใช้เงินสองแสนกว่าบาท สองแสนกว่าบาทในขณะนี้เศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ใช่ของสบายมัน
ครับ
<laughs> ว่าสองแสนกว่านี่นักธุรกิจบางคนยังใช้เงินไม่เท่าเราเลยวันละสองแสนสองแสนเนี่ย สองแสนฝ่าซะด้วย เดือนต้องให้ได้เจ็ดล้านนะถึงจะพอใช้ เราลองคิดดูสิ แก่ๆอย่างอาตมาคนไม่มีชื่อเสียงนะเดือนละเจ็ดล้านไม่ใช่หาง่ายๆ
ยิ่งเจอช่วงโควิดช่วงนี้ด้วยครับโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้ โหเจอโควิด ไปกันใหญ่เลยถ้าเรา เออหลักเราไม่ดีจริงๆนะ
ครับ
เสร็จทีเดียว อืม โควิดก็พอดีมันมาเข้ากับคาถาสมัย
อืม
ถอยไปประมาณสัก ร้อยปีอ่ะ
ครับ
อย่างมาก เราเกิดมาแปดสิบปีเราก็ได้ข่าวแล้ว
ครับ
เราก็อยู่ข่าวก็ยังใหม่ๆอยู่ตอนนั้น ตอนอหิวาระบาดเนี่ย ลำบากงั้นนะ ฝีดาษระบาดเนี่ยตายกันเป็นเบื่อเลย
อืม
สมัยก่อน ถ้ามันลงกินคนคนก็ตายเป็น เยอะ ถ้ามันลงกินเป็ดกินไก่ก็ตายกันเป็นทั้งบางเลย แต่กินหมูก็หมูฮะ
มีวัวตายเยอะกันเหมือนกันนะครับปู่ครับพวกวัวพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
เออพวกวัวพวกวัวมันแล้วแต่มันลงกินสัตว์ก็สัตว์ก็ตายเยอะ
ครับ
อืม เนี่ย เราก็ได้คาถามาแต่บัดนั้นจนกระทั่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เลยท่องมาตั้งแต่เราคนกลัวผีเราก็ท่องไว้ตั้งแต่เด็กๆกระทั่งเดี๋ยวนี้เรายังไม่ลืม
อื ม อืม
<laughs> เพราะเรากลัวผีก็ที่มืดๆเมื่อไรเราก็จะต้องท่องแล้วเป็นนิสัยนะ
<chuckles>
พอมันท่องแล้วมันทำให้เรา คลายความกลัว
ครับ
ความ